โน้ตบุ๊กกระเป๋าตังค์โทรศัพท์กุญแจรถครบแล้วเนาะ เสียงโทรศัพท์เหรอ ไม่ใช่เครื่องนี้นี่ เครื่องไหนอะ แล้วสั่นจากเครื่องไหนเนี่ย อ้าว
พี่โบ๊ทค่ะ เมื่อไหร่จะมารับสักทีล่ะคะ
ขอบใจนะชม เป็นอะไรอ่ะทำหน้าแปลกๆเป็นอะไรชมทำหน้าแปลกๆ
เปล่าค่ะ
อยู่บ้านเบื่อแล้วสิ เดี๋ยวตอนเย็นพี่ซื้อขนมมาฝากนะ ชม นี่เฟิร์นนะน้องที่ทำงานพอดีเมื่อเช้าพี่ลืมเอาเอกสารไป เฟิร์นเขาเลยต้องมาเอาเอกสารกลับไปทำงานต่อที่บ้านคืนนี้ อ้าวกำลังเตรียมข้าวเย็นอยู่เหรอ เฟิร์นทานข้าวด้วยกันไหม ชมไหนๆน้องเขาก็มาแล้วฝากเตรียมมื้อเย็นเผื่อน้องเขาที่หนึ่งได้ไหม
อ๋อ อ๋อได้ค่ะ
ขอบใจนะ งั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นมาเอาเอกสารก่อนนะ
ได้ค่ะ มีอะไรให้เฟิร์นช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่ชมนี่น่าอิจฉาจังเลยนะคะ เพราะว่าพี่โบ๊ทเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมาก เวลาพี่โบ๊ทอยู่ที่ทำงานนะคะ เป็นคนที่ใจดีใจดี แถมยังเอาใจใส่ลูกน้องทุกคน จะว่าไปนะคะ พี่โบ๊ทเนี่ยสเปคเฟิร์นเลยนะคะ
แต่ผู้ชายในฝันของน้องเนี่ย คือสามีพี่นะคะ
แหมพี่ชม เฟิร์นก็แค่พูดเล่นนะคะ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเฟิร์นมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วเหรอคะ
แหม่คุยอะไรกันอยู่สาวๆ โอ้โห น่ากินจังเลย ทานกันเลยไหมครับ ทานกันเลยครับ
พี่โบ๊ทคะ แกงจืดของโปรดพี่โบ๊ทเลยนะคะเนี่ยทานเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ ครับผม
เดี๋ยวค่ะพี่โบ๊ท พี่โบ๊ทน่าจะเบื่อแกงจืดแล้วมั้งคะ เฟิร์นว่าลองไข่ลูกเขยกับพริกหน่อยไหมคะ เผื่อจะได้มีหลายรสชาติมากขึ้น นี่ค่ะ
ขอบคุณครับเฟิร์น เป็นไรเฟิร์น
พอดีไม่มีน้ำอะค่ะ
เออ เฟิร์นไม่มีน้ำนี่
เดี๋ยวชมหยิบให้ค่ะ
ขอบคุณครับ เฟิร์นกินนี่นะครับ
ค่ะ
เอกสารครับเฟิร์น
ขอบคุณค่ะงั้นเฟิร์นขอตัวกลับก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะพี่ชม อาหารที่บ้านพี่ถูกปากเฟิร์นมากเลยค่ะ ไว้จะแวะมากินด้วยบ่อยๆนะคะ
ครับผม ขับรถดีๆนะเฟิร์น
ค่ะ
ชม
พี่โบ๊ทลืมอะไรปะคะ พรุ่งนี้เรามีนัดเซ็นสัญญาเช่าตึกนะคะ10 คูหาเลย
โอ้ยไม่ลืมหรอก แต่เรื่องแค่เนี้ยชมไปทำเองแล้วกัน
งั้นพี่โบ๊ทเซ็นมอบอำนาจให้ชมได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ชมไปจัดการให้นะ นี่ค่ะ
อ้าวชมยังไม่นอนอีกเหรอ ยังไม่นอนอีกเหรอครับ แล้วทำไมอยู่มืดๆล่ะชม
กลับดึกอีกแล้วนะคะ อย่าคิดนะว่าชมไม่รู้อ่ะ
มันจะอะไรนักหนาเนี่ยพี่ก็ทำงานมาเหนื่อยนะ ชมอย่ามาหาเรื่องพี่นะพี่จะไปพักผ่อนแล้ว
ไม่ได้ วันนี้ชมต้องคุยกับพี่รู้เรื่อง ชมทนมามากพอแล้วนะ
อะไรของเธอเนี่ย ระแวงอะไรไร้สาระรู้ไหมพี่ทำงานเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยเนี่ย
ชมว่าพี่คงกินอย่างอื่นมาอิ่มแล้วแหละ คงกินน้องที่ทำงานมาจนอิ่มแล้วสิ
และทำไมพี่จะกินอะไรมันก็เรื่องของพี่ เธอลองส่องกระจกแล้วดูสารรูปตัวเองสิว่ามันดูได้ไหม หน้าก็จืดหัวก็กระเซาะกระเซิง พี่อะทำงานหาเงินให้ชมใช้ไม่ขาดมือจะมีเล็กมีน้อยบ้างจะเป็นอะไรไป หรือถ้าไม่สบายใจจะแยกกันอยู่สักพักก็ได้นะ
ก็ได้ค่ะ ถ้ามันเป็นความต้องการของพี่อ่ะ
ดี ดูอะไรอยู่เฟิร์น
เนี่ยค่ะพี่โบ๊ทแหวนคอลเลกชันใหม่ออกอีกแล้วอะค่ะอยากได้อะ
เอาอีกแล้วเหรอพี่เพิ่งจะซื้อให้เองนะ
อืมพี่โบ๊ทค่ะก็นิดหน่อยเองอะหนูจะได้แต่งตัวให้เหมาะกับการเป็นภรรยาของผู้บริหารไงคะ นะ
เดี๋ยวพี่โอนให้เอาไปซื้อเองแล้วกันนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เลขที่บัญชี สักครู่นะ เฮ้ย ทำไมเงินในบัญชีมี0 บาท
ฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่
เอ๊ะทำไมเป็น0 บาท เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นคะพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลองเช็คกับธนาคารดูก่อนสิคะ
ชม
ชมแค่จะมาบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยจะมีเจ้าของคนใหม่ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่นะคะ ยังไงพี่กับเฟิร์นเนี่ย รบกวนย้ายเข้าของออกไปให้หมดภายในสิ้นเดือนนี้เลยนะคะ
นี่มันอะไรกันเธอไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉันนะ นี่มันบ้านฉันนะ
ใช่ค่ะ บ้านพี่ แต่มันไม่ชื่อของชมนะคะ ชมขายบ้านไปแล้ว ยังไงช่วยย้ายออกภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ
เธอจะขายบ้านฉันได้ยังไงนี่มันบ้านฉันนะ
อย่าลืมสิคะพี่ พี่เป็นคนโอนทรัพย์สินทั้งหมดให้ชมเองนะคะ
อย่าบอกนะว่าเงินในบัญชีที่หายไป
พี่โบลืมอะไรปะคะ พรุ่งนี้เรามีนัดเซ็นสัญญาเช่าตึกนะคะ10 คูหาเลย
โอ้ยไม่ลืมหรอกแต่เรื่องแค่นี้ชมไปทำเองแล้วกัน
งั้นพี่โบเซ็นมอบอำนาจให้ชมได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ชมไปจัดการให้นะ นี่ค่ะ
ฮัลโหลเฟิร์นอยู่ในเมลอะครับ อ่า ได้ครับเดี๋ยวผม forward ให้อีกทีนึง อ๋อชมพี่วานกรอกรายละเอียดให้พี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
จ้าเฟิร์น ได้จ้า จ้า
พี่โบ๊ทจริงอย่างที่พี่ชมเขาพูดหรือเปล่าคะ ตอบมาสิ ตอบสิคะ
จริง
เนี่ยเป็นเพราะพี่ไม่รอบคอบอะเซ็นอะไรไม่รู้จักอ่านให้ดีก่อน ถ้าพี่มีแต่ตัวแบบเนี้ยเชิญพี่อยู่คนเดียวแล้วกันค่ะ
เฟิร์นเฟิร์น
ปอย
เฟิร์น เฟิร์น เฟิร์นเฟิร์นกลับมาก่อนเฟิร์น
สมน้ำหน้า
ชมพี่
รู้จักชมพู่น้อยไปซะแล้ว
ชม ชม
ขอโทษนะครับร้านเปิดแล้วยังครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ เปิดแล้วค่ะ เชิญด้านในได้เลยค่ะ เซฟ รับลูกค้าให้พี่หน่อย
ได้ครับเจ๊
เชิญค่ะ
ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ มาท่านเดียวใช่ไหมครับ
ครับคนเดียวครับ
เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับ นี่ครับเมนูวันนี้จะทานอะไรดีครับ
ผมเพิ่งมาร้านนี้เป็นครั้งแรกมีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
อ๋อวันนี้มีแกงส้มปลาช่อนครับอร่อยมากเลยนะครับลองเลยไหมครับ
ได้ได้ได้เอาตามที่น้องบอกเลย
โอเคครับพี่แกงส้มปลาช่อนนะครับ
อืม
แล้วเครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีครับ
เอาเป็นน้ำเปล่าแล้วกัน
น้ำเปล่านะครับโอเคครับ มาแล้วครับ ครับแกงส้มปลาช่อน มีข้าวครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ครับ น้องน้อง
ครับพี่
เจ๊ไปไหนอะ
อ๋อ อยู่หลังร้านนะครับ
อ๋อไม่มีอะไรพี่จะสั่งน้ำเปล่าขวดนึง
โอเคครับ น้ำเปล่าคนหนึ่งใช่ไหมครับ น้ำเปล่ามาแล้วครับ
เดี๋ยวน้อง
มีอะไรครับพี่
เนี่ยอะไร
ก็อาหารนี่ครับ
พี่รู้แล้วว่าอาหาร แล้วไอ้ที่เงินเงินเนี่ยอะไร เอ็งมาดูนี่สิ นี่ว่าอะไร
เออ เหมือนฝอยขัดหม้อเลยครับ
ก็เออดิมันกินได้ไหมกินได้ด้วยดิ กินดิดูดิมันกินได้ไหม กินเข้าไปดิ
เกิดอะไรขึ้นคะ
กินดิ
เออคือเจ๊ ในอาหารของเราอะครับ มันมีฝอยขัดหม้ออยู่
ฮะ เป็นไปไม่ได้อะร้านของเราเรื่องความสะอาดเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ
อ่ะแล้วนี่อะไรอะครับ
ฮะ หอยขัดหม้อ
ใช่
เออคือ
ทำไม นี่คุณกำลังจะบอกว่าผมพกฝอยขัดหม้อมาเองใช่ไหม คุณจะบ้าหรือเปล่าใครจะไปพกมาของแบบนี้ ถ้าเป็นจิ้งจกแมลงสาบคุณค่อยมาระแวงผม
เออแต่ดิฉันยังไม่ว่าอะไรคุณเลยนะคะ
แล้วอีกอย่างอาหารราคาแบบนี้ผมมีปัญญาจ่ายเอาไงคุณจะชดใช้ผมยังไงดี
เออ
จะให้ผมประจานไหมถ้าผมประจานนะร้านของคุณเจ๊งแน่ ผมทำงานสื่อออนไลน์นะ ถ้าผมโพสต์แค่โพสต์เดียวร้านของคุณเจ๊งแน่
เออเอาอย่างนี้กันค่ะ เอาอย่างนี้กันนะคะ เดี๋ยวชมเนี่ยจะให้คุณทานอาหารฟรีนะคะวันละหนึ่งมื้อหนึ่งเดือนเต็มเลยค่ะ
เจ๊ มันจะดีเหรอเจ๊
เอาน่า ยังไงต้องขออภัยคุณอีกทีนึงนะคะ ยังไงต้องขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ
อืมไม่เป็นไรมื้อนี้ผมไม่จ่ายนะ
เออค่ะ
มันจะดีเหรอครับเจ๊
เดี๋ยว ดูดีแล้วใช่ไหมว่าไม่มีอะไรแปลกปลอมอะ
ดูดีแล้วครับเจ๊
ไปเสิร์ฟพี่เขาไป
ครับเจ๊
วันนี้มีอะไร
มีแกงไตปลาครับ
อร่อยปะเนี่ย
อร่อยครับ นี่ครับข้าว ไตปลาครับ
ก็อร่อยนะ แต่แกงไตปลามันคาวไปหน่อย เฮ้ย นี่มันจิ้งจกนี่หว่า น้องน้อง น้องอยู่ไหนเนี่ย น้อง
นี่แหละครับพี่
ก็ดูที่เนี่ยมันอะไรกินได้ไหมมีอะไรในอาหารเนี่ยแกไปเรียกเจ้าของร้านมาดิ
คะ
คุณช่วยดูสิมีอะไรในอาหาร
อ๋อก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะแกงไตปลาใส่เนื้อจิ้งจก อร่อยใช่ไหมคะ
ทำไมคุณทำแบบนี้ผมจะประจานร้านคุณให้เจ๊งไปเลย
อ๋อ คุณทำสื่อออนไลน์ใช่ไหมคะ ดีแล้วค่ะ โลกจะได้รู้ว่าพวกหลอกกินฟรีเนี่ยหน้าตามเป็นยังไง
คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
ฉันจะบอกอะไรคุณไว้อย่างนะ ร้านฉันเนี่ยไม่เคยใช้ฝอยขัดหม้อ
มื้อนี้ผมไม่จ่ายนะ
ค่ะ
มันจะดีเหรอครับเจ๊ เจ๊ร้านเราไม่เคยใช้ฝอยขัดหม้อเลยนะครับ
อืมเจ๊รู้แต่เจ๊ไม่อยากเสียชื่อเสียงร้านอะ ไปเก็บโต๊ะหน่อยเร็ว
ครับ
ดูขยงขยะให้เรียบร้อยนะลูก
ครับเจ๊ เอ๊ะ เจ๊นี่มันคืออะไรเหรอครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหยิบ เซฟ ไปเอาทิชชู่มาหยิบ
ครับเจ๊
ร้านฉันเนี่ยไม่เคยใช้ฝอยขัดหม้อ เพราะฉันกลัวว่าเศษฝอยขัดหม้อเนี่ย มันจะไปปนเปื้อนในอาหารร้านฉันไง ก็อย่างที่ฉันเคยบอกนั่นแหละร้านฉันเนี่ยเรื่องความสะอาดมาเป็นที่หนึ่ง
คุณพูดอะไรของคุณ
เซฟเอาให้พี่เขาดูหน่อย
ได้ครับเจ๊
คุ้นๆไหมคะว่าของใคร แล้วฉันก็มั่นใจนะว่ามันมีลายนิ้วมือของใครอยู่ฉันเห็นมันตกอยู่ข้างโต๊ะคุณ
เฮ้ย จำไว้นะ ผมไปกินร้านอื่นก็ได้
คงจะไม่ได้แล้วแหละเพราะหน้าคุณเนี่ยมันว่อนอยู่ในโซเชียลหมดแล้ว
แล้วอีกอย่างผมก็แจ้งความไว้แล้วคุณอย่าหวังเหอะจะได้ไปกินที่อื่นน่ะ
ไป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 
เตรียมตัวไปกินข้าวแดงในคุกเหอะ
สุดยอดมากเลยเจ๊
รู้จักชมพู่น้อยไปซะแล้ว